ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา สวัสดีครับ พบกับคุณครูแทนนะครับ กับชั่วโมงวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูได้มาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เพลงเมื่อกี้นักเรียนยังจำกันได้ไหมครับ ยังร้องกันได้ไหม ถ้าใครยังร้องชูมือขึ้นมาเลย มือนักเรียนอยู่ไหนครับ พร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆ ชั้น ป.1 เก่งมากเลยนะครับ จำเนื้อเพลงที่คุณครูร้องได้ด้วย และแล้ววันนี้ก็ได้เจอกันกับการเรียนออนไลน์นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตกัน เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนสบายดีหรือเปล่า วันนี้เจอหน้าคุณครูผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ห้องเรียนคุณครูแทน เพลงที่ร้องไปมีชื่อว่าเพลงอะไรนะครับ เด็กๆ จำได้ไหม มีชื่อว่าเพลงนายยินดี เด็กๆ หลายคนจำได้เลย มีดวงตา มีหู มีปาก มีจมูก แล้วก็มีตา ทบทวนความรู้กันก่อน ดวงตาของเราใช้ทำอะไรครับ ตาเนี่ย ตาของเราเนี่ยใช้ทำอะไร เก่งมากเลยครับ ใช้มองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรานะครับ หูของเรามีสองข้าง ใช้ในการฟังเสียงนะครับ ปากของเรามีหนึ่งอันนะครับ ปากใช้ในการกินอาหาร อาหารดีที่มีประโยชน์ จมูกเอาไว้ดมกลิ่นหรือไว้หายใจ สำหรับชั่วโมงนี้แล้วนะครับ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรดี สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนลองสังเกตไป สิ่งต่างๆรอบตัวเราสิครับว่านักเรียนเจออะไรบ้าง นักเรียนลองสังเกตครับมีอะไรบ้างครับในบ้านในทุ่งนา ในบริเวณรอบๆบริเวณบ้านของเราเราเจออะไรบ้าง อันนึงละใกล้ๆเลยเจอทีวี เจอพัดลมเจออะไรอีกครับ เจอน้องหมาเจอน้อง แมว เจอไก่บ้านใครเลี้ยงไก่บ้างครับยกมือขึ้น มีไหม ไม่มีมีไหมมีบางคนก็เลี้ยงไก่บางคนก็เลี้ยงเป็ดบางคนก็เลี้ยงน้องวัว บางคนก็มีมอเตอร์ไซค์ สิ่งเหล่านี้ นักเรียนเคยสังเกตไหมว่า ทำไมน้องแมวมันมีการเคลื่อนไหวมีการกระโดดได้แต่ทำไมพัดลม มันกระโดดไม่ได้หรือทีวีมันกระโดดไปไม่ได้ นักเรียนเคยสงสัยไหมครับ ถ้านักเรียนสงสัยวันนี้วิทยาศาสตร์กับห้องเรียนคุณครูแทนมีคำตอบนะครับนักเรียนต้องตั้งใจฟังนะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง อย่างเช่น คนเราคุณครูเนี่ย ก็จะมีการหายใจใช่ไหมลูกคุณครูแทนมีการหายใจก็จะมีการกินอาหารมีการเดินไปแล้วก็เดินมานั่นก็คือการเคลื่อนที่คุณครูมีการเจริญเติบโตไหมลูกคุณครูแทนการเจริญเติบโตไหมก็มีการเจริญเติบโตตอน1 เดือนคุณครูแทนก็ตัวเล็กๆหลังจากนั้นก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น พอคุณครูแทนกินข้าวอิ่มแล้ว คุณครูแทนก็ปวดอยากเข้าห้องน้ำมากเลย พอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็จะมีการสืบพันธุ์คุณครูแทนก็จะมีลูกทีนี้น่ะเรียกว่าการสืบพันธุ์แต่ถ้าคุณครูหนาวคุณครูก็จะเอาผ้าห่มมาห่มวันไหนคุณครูร้อนคุณครูก็เอาพัดมาพัดให้เย็นอันนี้เรียกว่าการตอบสนองสัตว์เหมือนกัน สัตว์ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับคุณครูคือมีการหายใจน้องแมวของหนูหายใจไหมลูก หายใจนะครับน้องแมวกินอาหารไหมครับน้องแมวก็มีการกินอาหารน้องแมวมีการเคลื่อนที่ไหม น้องแมวก็มีการเคลื่อนที่น้องแมวมีการเจริญเติบโตจากตัวเล็กๆเท่ากับปั้นก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน้องแมวแล้วเป็นอะไรต่อทีนี้น้องแมวก็มีการถ่ายไม่เป็นที่เลยแต่น้องแมวบางตัวก็น่ารักถ่ายเป็นที่อันนี้เขาเรียกว่าการขับถ่ายน้องแมวทำอะไรอีกน้องแมวขับถ่ายน้องแมวเวลาหิวข้าวน้องแมวร้องเมียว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 หิวข้าวแล้วน้องแมวก็มีการหิวข้าวเหมือนกันนะครับอันนี้เรียกว่าการตอบสนองคือหิวข้าวตอบสนองต่อลำไส้คือมีการกินอาหารอย่างเงี้ยครับนะครับแล้วทีนี้ แล้วต้นไม้ล่ะ คุณครูบอกว่า ต้นไม้เอาต้นอะไรดีนะสมมติว่าต้นไม้มีการหายใจไหมลูก อย่าตอบว่าไม่หายใจนะ ต้นไม้มีการหายใจ โดยต้นไม้หายใจเข้าเอาแก๊สอะไรเข้าไปลูก คาร์บอนไดออกไซด์ หายใจออกต้นไม้เอาแก๊สออกซิเจนออกมา ต้นไม้มีการกินอาหารโดยทางราก คือมีการกินน้ำแล้วก็แลกธาตุผ่านทางรากแก้วแล้วก็รากฝอยแล้วแต่ต้น ต้นไม้มีการเคลื่อนที่บางคนเลื้อยตามต้นไม้ใหญ่ไปเลย มาปลูกมันก็จะเริ่มโตขึ้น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 เรื่อยๆเลย แล้วต้นไม้ก็มีการขับถ่าย ขับถ่ายนี้ก็คือการขับถ่ายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาการหายใจนั่นแหละ มันจะขับถ่ายออกมา แล้วก็มีการ ขับถ่าย มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเช่น ดอกทานตะวันมีการตอบสนองต่อแสงแดดก็จะหันหน้าไปทางแสงเพื่อนำแสงนั้นมาใช้ในการสังเคราะห์แสง หรือใครรู้จักใบยาราบบ้างครับใบยาราบบ้าง เวลาเราสัมผัสปุ๊บ ใบมันจะเป็นยังไง ใบมันก็จะหุบลงมา อันนี้เขาเรียกว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เราได้เรียนไปละ3อย่างที่คุณครูยกมามีมนุษย์ คนมนุษย์หรือคน มีสัตว์ มีต้นไม้ ตัวนี้เป็นสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิต ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนั้น นักเรียนรู้ไหมครับว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั้นมีกี่ประเภทครับ ใครตอบได้บ้าง ตอบได้หรือเปล่าครับ สิ่งไม่มีชีวิตนั้นมี2ประเภทใหญ่ๆเลย คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น กับสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้าง ใครตอบได้บ้างครับ มี ทีวี มีพัดลม มีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้า อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น คือมนุษย์เป็นคนสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แล้วสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะมีก้อนหิน น้ำ อะไรอีกลูก หลักๆเลยก้อนหินนี่แหละ น้ำภูเขา ทะเล อันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นยังไงบ้างครับ ได้เรียนและ สิ่งหนึ่งคือสิ่งมีชีวิต อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งไม่มีชีวิตนักเรียนลองดูภาพสองภาพนี้ครับ รูปน้องแมวกับรูปเก้าอี้ มีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับ ให้นักเรียนคิดก่อนเลย ติ๊กตอก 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 เปรียบเทียบได้ไหม ข้อแรกเลย ถ้าเราสังเกตด้วยตา น้องแมวมีกี่ขาครับ 4 ขา เก้าอี้มีกี่ขาครับ 4 ขาเหมือนกัน ใช่ไหมครับ เด็กๆใช่ แต่สิ่งที่ต่างกัน น้องแมว หายใจไหมครับ น้องแมวมีการหายใจ หายใจโดยเอาแก๊ส อะไรเข้าไปลูก ออกซิเจนเข้าไป หายใจออกเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ส่วนเก้าอี้มีการหายใจไหมลูก เก้าอี้ไม่มีการหายใจ ข้อที่2น้องแมวเมียวเมียวเมียวหิวข้าวจังเลยเมียวเมียวเมียวหิวข้าวจังเลย แต่เก้าอี้ถ้าเราวางไว้แล้วมันจะร้องไหม หิวข้าวแล้วค่ะหิวข้าวแล้วค่ะเก้าอี้ไม่ร้องแสดงว่าน้องแมวมีการกินอาหารส่วนเก้าอี้มีการกินอาหารไหมครับ ไม่มีการกินอาหารเลยต่อไปน้องแมวกระโดดเล่นกับเรา เราพาไปวิ่งส่วนเก้าอี้วิ่งได้ไหมครับไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้ไหม ถ้าเราไม่ไปเคลื่อนที่เขา เขาก็เคลื่อนที่ไม่ได้นอกจากเราไปลากเขาลากเก้าอี้มาใช่ไหมครับต่อไปเลยคือ อะไรครับน้องแมวมีการขับถ่ายพอน้องแมวกินไปเยอะๆกินไปเยอะๆน้องแมวก็มีการอึออกมาหรือขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายส่วนเก้าอี้ มันขับถ่ายได้ไหมครับ ไม่ได้เลยเก้าอี้ขับถ่ายไม่ได้ น้องแมวถ้าน้องแมว ก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าส่วนเก้าอี้เราตั้งแบบไหนมันก็จะอยู่แบบนั้นใช่ไหมครับสำหรับอันนี้คือข้อแตกต่างของน้องแมวกับเก้าอี้เราลองมาสรุปกันอีกรอบนึงว่า สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันยังไงโดยข้อที่1เลยนะครับสิ่งมีชีวิตจะมีการหายใจได้ 2ฟังดีๆนะครับสิ่งมีชีวิตกินอาหารได้ 3ขึ้นเลยนะครับทีมงานที่ขึ้นข้อความหน้ากระดานเลย 3สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ได้ 4สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต 5สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่าย 6สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์แล้วก็7สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งไม่มีชีวิต ข้อเปรียบเทียบของเขาจะมีอะไรบ้าง 1. สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการหายใจนะครับเด็กๆ 2. สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการกินอาหาร 3. สิ่งไม่มีชีวิตเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไม่ได้ 4. สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตโต๊ะ วางไว้10 ปีมันก็ยังเป็นโต๊ะตัวเท่าเดิมไม่ใหญ่ขึ้นเหมือนแมวเหมือนคนเหมือนต้นไม้โอเคไหมครับ 5. สิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการขับถ่าย 6 สิ่งไม่มีชีวิต ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ 7 สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ อันนี้คือข้อเปรียบเทียบระหว่างสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต วันนี้ คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนทำ ใครทำได้มีรางวัลให้ เป็นคำถามตอบว่า ภาพที่นักเรียนเห็นนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ เด็กๆทางบ้านพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ พร้อมแล้วนะครับ ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 โอเค เด็กๆทุกคนพร้อมแล้ว ตั้งใจดูโจทย์ดีๆนะครับ กติกามีอยู่ว่าให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้ ภาพที่คุณครูจะโชว์เนี่ย ว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต โอเคไหมครับ โอเค เบตง ภาพแรกเลย ภาพคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ เด็กๆตอบได้ไหม โอเค ให้เวลาคิดก่อน ติ๊กตักประมาณ 5 วินาที 5 4 3 2 ตอบครับ คอมพิวเตอร์เป็น สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ สิ่งไม่มีชีวิตถูกต้องครับ ต่อไปภาพอะไรเอ่ย ดอกไม้ ดอกไม้แสนสวยที่ปลูกอยู่โรงเรียนที่ปลูกอยู่แถวบ้าน เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ ดอกไม้ ดอกไม้ต้นไม้อันเดียวกันนะ มีการหายใจหรือเปล่า กินอาหารหรือเปล่า เคลื่อนที่ได้หรือเปล่า มีการเจริญเติบโตหรือเปล่า มีการขับถ่ายหรือเปล่า มีการสืบพันธุ์ไหม แล้วก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือเปล่านะครับ ต้นไม้ ดอกไม้ คำตอบคือแทนแทนดอกไม้มาดูกันนะครับว่าคืออะไร ตอบดูดีๆนะครับ เด็กๆดูดีๆ อุ้ยเปิดไม่ได้ อึ๊บ เป็น ดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิต ใครตอบถูกบ้าง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ต่อไปเลยคือ ตึกแล้วก็อาคาร ตึกแล้วก็อาคารนะครับ เห็นภาพแล้วตอบเลย 5 4 3 2แทนแทนคำตอบคือจึ๊บเป็นอะไรครับ สิ่งไม่มีชีวิต แต่อันนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดที่เราใช้ขีดเส้น เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ 5 4 3 2 1 ตอบเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับตัวนี้ โอเค very good ต่อไปเลยเป็นต้นไม้ ถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆก็จะทำให้โลกของเราเย็นขึ้น พอต้นไม้นี้เป็นแหล่งเขาเรียกว่าเป็นปอดของโลกเลยก็ได้ เป็นแหล่งผลิตแก๊สออกซิเจนรองจากสาหร่ายที่อยู่ในทะเล แหล่งที่ผลิตแก๊สเยอะที่สุดในโลกไม่ใช่ต้นไม้นะครับลูก เป็นแก๊สที่อยู่ในเป็นสาหร่ายที่ผลิตแก๊สออกซิเจน สาหร่ายนี้จะอยู่ในทะเล เพราะว่าสาหร่ายสีเขียวในทะเลมันมีเยอะ แต่ว่าผลิต 70% ต้นไม้นี่ประมาณ 30% ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเราตัดต้นไม้มันก็จะมีผลต่อสาหร่ายที่อยู่ในทะเลเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องปลูกต้นไม้เยอะๆ เพื่อที่จะให้มีแก๊สออกซิเจนเยอะๆ โลกของเราก็จะเย็น แล้วก็จะน่าอยู่ขึ้น ก็ไม่ต้องเปิดแอร์เลย ถ้ามีต้นไม้เยอะๆอะครับ อันนี้ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ คำตอบคือ แทนไม่สิ่งมีชีวิตนะครับ ต่อไปเลย จระเข้ ตอบได้ไหมครับ 5 4 3 2 1 คำตอบคือ สิ่งมีชีวิตเพราะจระเข้มีการหายใจกินอาหารเคลื่อนที่ได้เจริญเติบโตขับถ่ายตอบสนองต่อสิ่งเร้าและมีการสืบพันธุ์จำได้ไหมพร้อมกันสิ่งมีชีวิตจะมี1หายใจกินอาหารได้เคลื่อนที่ได้เจริญเติบโตขับถ่ายสืบพันธุ์ตอบสนองต่อสิ่งเร้าจำได้หรือไม่1คือหายใจ2คือกินอาหาร3คือเคลื่อนที่ได้4คือเจริญเติบโต5คือการขับถ่าย6คือมีการสืบพันธุ์7คือมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนักเรียนก็จำไปว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตดังนั้นจระเข้เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับต่อไปเลยคือมนุษย์เราเนี่ยเราหรือคนหรือมนุษย์เนี่ยก็เป็นตอบครับสิ่งมีชีวิตเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยต่อไปเลยคือพัดลมใครเคยบ้านใครมีพัดลมบ้างน่าจะมีทุกคนเนาะพัดลมเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับคำตอบคือสิ่งไม่มีชีวิตมันกินอาหารไหมลูกพัดลมบางคนบอกว่ามันกินไฟว่างั้น <laughs> ไม่ได้นะครับมันไม่กินอาหารนะลูกมันไม่มีการหายใจ เคลื่อนที่นี่คือมนุษย์ทำให้มันเคลื่อนที่ได้โดยมนุษย์เป็นคนออกแบบหรือเป็นสิ่งที่พัดลมเนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นตอบสนองความต้องการของตัวเองโอเคสำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตไปแล้วแบบฝึกหัดนักเรียนคุณครูแจกไปแล้วใช่ไหมครับ ให้นักเรียนระบายสี อันไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิตดูภาพตัวไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิตแล้วนักเรียนก็ระบายสีให้เรียบร้อยอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันทบทวนอีกรอบนึงสิ่งมีชีวิตจะมีการหายใจได้กินอาหารได้เคลื่อนที่ได้มีการเจริญเติบโต มีการขับถ่ายมีการสืบพันธุ์มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนั้นนักเรียนครับแยกออกเป็น2ประเภทก็คือจะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นกับสิ่งที่ไม่มีสิ่งไม่มีชีวิตที่ทำมนุษย์ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับจะมี2อย่างพอรวมกันคุณสมบัติของสิ่งไม่มีชีวิตก็จะไม่สามารถหายใจได้ไม่กินอาหารไม่เคลื่อนที่ไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีการขับถ่ายไม่มีการสืบพันธุ์ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าสำหรับวันนี้ชั้นเรียนชั้นป.1 ห้อง 1 ถึงห้อง 3 ก็ได้เรียนกับคุณครูไปละได้รับความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตวันนี้คุณครูบ๊ายบายขอลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้ากับคุณครูแทนคนเดิมนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนเลยบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหาครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหาตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหาสวัสดีครับไม่ดีไม่มีปัญหาบ๊ายบาย